เขาก็จะยืดๆแบบนี้นะคะ
วันนี้ครูเล็กจะมาชวนเพื่อนๆสวทำต้นคริสต์มาสกันนะคะ เป็นขนมที่ใช้วัตถุดิบแค่ 3 อย่างเองค่ะ ลูกหลานต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นข้าวพองนะคะ ข้าวพองที่เรา จะเห็นอยู่ในกระยาสารทอะค่ะ แต่ว่า ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็จะมีที่เอาไปเคลือบช็อกโกแลตอะไรพวกนั้นนะคะ เคลือบคาราเมล เคลือบน้ำผึ้งเพื่อที่จะเอามา ให้เด็กๆทานกับนมตอนเช้าได้เลยนะคะ เป็นซีเรียลตอนเช้าค่ะ แต่นี่คุณเล็กซื้อมาจากตลาดค่ะ เป็นข้าวพองที่เอาไว้ทำกระยาสารทนะคะ เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้เคลือบอะไรเลย เขาจะได้ เคลือบสีได้ง่ายๆค่ะ ส่วนผสมน้อยมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมัชเมลโล่นะคะ เราก็จะเริ่มจากการละลายเนยก่อนนะคะ กระทะนี้จะร้อนเร็วมาก ขนาดกำลังดีเลยค่ะเนี่ย ทีแรกเขาเล็กมีใบเล็กกว่านี้นะคะ 20 หรือ 22 เซนนี่แหละค่ะ เขาก็จะเล็กไปนิดนึง อันนี้ถ้าเราเจียวไข่ตอนเช้านี่กำลังดีเลย นี่นะคะ เนยเราละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่มัชเมลโล่ของเราลงไปค่ะ แล้วเราก็จะผัดให้เขาละลายนะ เพราะมัชเมลโล่เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของน้ำตาลเยอะมาก ใกล้คริสต์มาสแบบนี้นะคะ เรามีขนมน่ารักน่ารักให้ลูกหลานเราได้ทาน อร่อยอร่อย แล้วก็เขาคงจะมีความสุขมากเลยนะคะ เพราะว่าสีสันของคริสต์มาส สีสันของเทศกาลนี้มันเป็นอะไรที่แบบทำให้เด็กๆมีความสุขมาก ตอนสมัยเราเด็กๆเราก็เฝ้ารอค่ะ คริสต์มาสนี่ ไปเฝ้าอยู่ที่โบสถ์ เขาจะมีการละเล่นสนุกๆตามโบสถ์นะคะ โบสถ์ของคริสตจักรเขาอะ ช่วงที่ครูเล็กเป็นครู ครูเล็กก็ได้มีส่วนเกี่ยวกับทางศาสนาคริสต์เหมือนกันค่ะ ไปช่วยเขาตอนแจกรางวัล เขาจะมีจับฉลากสอยดาวก่อนจะเที่ยงคืนนะคะ จะมีงานรื่นเริง มีกิจกรรม มีสอยดาวที่วัด เราก็ไปช่วยเขาแจกรางวัลค่ะ ตอนเด็กๆเราก็ไปจับรางวัลนะ แต่พอเริ่มทำงานแล้วไปทำงานแล้วเราก็ได้ไปช่วยเขาทำ ศาสนาไหนก็เหมือนกันนะคะ ช่วยกันได้หมด ตอนนี้ละลายแล้วนะคะ เราก็จะเติมสีลงไปค่ะ สีผสมอาหารนะคะ คุณเล็กใส่สีเขียวเข้มลงไปค่ะ ดับไฟนะคะ แล้วเราก็จัดการผสมเลยค่ะ พอละลายแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวพองเราลงไปค่ะ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้ มัชเมลโล่ไปเคลือบบนข้าวพองของเราทุกๆอนูเลยนะคะ คืออันนี้หักไปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะคลุกเคล้าให้ มัชเมลโล่ของเราเนี่ยไปเคลือบแล้วก็เชื่อมติดกับ ข้าวพองทุกๆเม็ดเลยนะคะ สีเขาก็จะสวยขึ้น เป็นต้นสนแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่า เราก็อยากจะทำให้มันน่ารักกว่านี้ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาเย็นกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ แล้วเราจะมาจับให้เขาเป็นต้นสนกันค่ะ นี่นะคะ เราจะรอให้ขนมเราอุ่นๆนะคะ แล้วเราก็ แตะเนยนิดหน่อยนะคะ เนยละลายก็ได้ค่ะ เพื่อที่เดี๋ยวพอเรามาจับแล้วเนี่ย เราก็จะมีกลิ่นเนยหอมๆติดอยู่กับขนมของเราค่ะ อันนี้เพื่อนๆจะใช้สองมือแล้วก็ทำเป็นก้อนเลยก็ได้นะคะ เป็นต้นคริสต์มาสเลยก็ไม่เป็นไรเนาะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้และเป็นต้น ตั้งเอาไว้ก่อนเลยค่ะ ถ้าเราไม่มั่นใจนะคะ เราใส่ในแก้วกระดาษนี้ก็ได้นะคะ เป็นกรวยที่ เวลาไปดื่มน้ำตามที่ต่างๆที่เขาจะมีน้ำดื่มให้เรา เขาจะมีกรวยแก้วกรวยแบบนี้ค่ะ เราก็ใส่ไว้ได้เลย อัดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะจับตรงปลายว่ายอดเขาไปถึงหรือเปล่าเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะ ถ้วยกระดาษนี้ออกกันนะคะ ค่อยๆลอกออกนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ต้นคริสต์มาสต้นใหญ่เลย สวยงามน่ารักค่ะ แกะอย่างเบามือนะคะ ก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่เลยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ต้นคริสต์มาสน่ารักน่ารักน่ารัก แต่ ถ้าเรายังไม่พอใจนะคะ เราสามารถ ตกแต่งได้อีกค่ะ เกล็ดน้ำตาลนะคะ สีเขียว สีแดง สีเหลือง สีขาว สีอะไรก็แล้วแต่เอามาใช้ได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จัดทรงเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ให้น่ารักให้สวยขึ้น ให้เป็นทรงที่เราต้องการเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกล็ดน้ำตาลนะคะ เม็ดมุกเล็กใหญ่ของเราที่มีอยู่ค่ะ เพื่อนๆเอามาใช้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มจากการเอา ต้นสนของเรานี่แหละค่ะ ต้นนี้นะคะ คลุกลงไปได้เลยค่ะ คลุกลงไปในนี้ได้เลย ก็จะมีเกล็ดน้ำตาลติดขึ้นมา เพื่อนเห็นไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ต้นคริสต์มาสจากข้าวพองของครูเล็กนะคะสีสันน่ารักมากเลยค่ะ เพื่อนๆดูสิคะ เนี่ยเอาไปให้เด็กๆนะคะ เด็กๆต้องชอบแน่ๆเลย ลูกหลานเราต้องชอบมากๆแน่ๆเลย ตกแต่งด้วยเกล็ดน้ำตาลนะคะ เม็ดสีต่างๆแบบนี้เลยค่ะ ประดับดาวไว้บนยอดของต้นสนนิดนึง แบบนี้เขาก็จะเหมือนแล้วค่ะ รสชาติเขาก็จะอร่อยนะคะ เพราะว่า ข้าวพองเนี่ยเราก็เอาไป คั่วเพิ่มเติมนิดหน่อย เพื่อให้เขาไม่ชื้นนะคะ ลดความชื้นของเขาลง แล้วก็ เอามาใส่กับมัชเมลโล่ซึ่งมัชเมลโล่เป็นอะไรที่เด็กๆชอบอยู่แล้วนะคะ อร่อยหนุบๆเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมไปทำนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำนะคะ เกษียณแล้วเรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ อะไรที่เราไม่เคยทำอยากทำตั้งแต่ตอนที่สมัยเราทำงานเนี่ย เราก็มาทำตอนนี้ได้เลยค่ะ เป็นวัยที่ ทุกอย่างเราพร้อมแล้วนะคะ เราอยู่บ้านเราทำได้ หรือถ้าเรายังไม่เกษียณเราก็เตรียมการไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวพอถึงวันเกษียณจริงๆ เราจะได้มีอะไรทำนะคะ ลูกหลานเราก็มีขนมทาน เผลอๆเราก็จะมีรายได้จากการทำขนม เอาไว้เป็นรายได้เสริมด้วยค่ะ นะคะ วันนี้ครูเล็กไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆกับเทศกาลที่จะถึงนี้เนาะครูเล็กไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ